รถแบบ
<laughs> มาผูกควายน้อยก็มาด้วยโอ้ อะบายบาย
ไปได้
บาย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 รถใหญ่เนี่ยบายบายรถใหญ่
ไปได้
รถใหญ่ทำถนนบายบาย
จืด
มาผูกเจ้าบุญมี ก็มาด้วยมาแล้ว
มา ถือไม้หน่อย
ถือไม้หน่อยอะ ถือไม้
มันแข็งมาก
ถือไม้ทำไม เออถือไม้ไล่ควายไล่ควายน้อยอ่ะ
มันแข็งมาก
<laughs> สนุกไหม
ซื้อไม้ถึง
เออถือไม้มาแม่ถือเอง
ข้านู่นนะกัดพวกนอนมาลีเตอเตอ
อ่ะถือ อะไรนะยาย อยู่คาไหน
นู่นโน
ของใครล่ะ ของแม่อ้อยเหรอ
เขาไม่เอา นี่นะ ดูอ่ะ
ไหนขี้หมาไม่มี
ที่มาอยู่นี่
ขี้ควายไม่ใช่ขี้หมา
ควาย
มาทางนี้มาทางนี้ลูกเห็นไหมรถ
เจ็ด
อืม ทมและทมดินให้มันสูง มามามา
มานี่
มาทางนี้ลูกมาทางนี้มามา
นี่จะไปด้วยนะ
กลับไปทางนี้ลูก
ไปกับป้าแล้วนะ
ทางนั้นรถถมดินอยู่เห็นไหมรถถมดิน
มันแข็งมาก อาจอาจ แข็งมาก
เขากำลังทำถนน
มันแข็งมาก
ลาดยาง
ดูดิ
ใหญ่มากมาทางนี้ลูกมาทางนี้มา
แม่ดูดิ มันแข็งไหมมันแข็งมาก
มาทางนี้มาทางนี้ค่ะมาทางนี้เร็วๆนะรถมาแล้วลูก
เร็วเร็วเร็วอ่ะฟ้าเฟิร์น
เฟิร์น
แข็งมาก
เร็วเร็วเร็ว
มาเร็วๆลูก รถมาแล้วรถมาแล้วเร็วมาทางนี้นี่มาทางนี้ ลงมาตรงนี้นี่
ตรงที่นี่อ่ะเห็นอ่ะบ้านไปเดิน
มา ลงมา อืมไอ้ยาย ยายเอาเอา ไม้ไปแล้วมานี่มา มาทางนี้สิคะ มาแล้ว
มันหนักดิน
เออรู้แล้วมันติดดินน่ะมานี่มา อืมเห็นไหมอะพี่ไปแล้วไปกับยายแล้ว ไปผูกควายก็มาด้วย แฝด อืม ไปเดินให้มันทันพี่สิลูก ไป ไปวิ่ง อืม มาแล้วมาแล้ว มาแล้วลูก เดินให้ทันพี่สิลูก ไปวิ่ง บรรยากาศท้องทุ่งนา ดูไอ้นี่ยายก็ มันออกลูก มะพร้าวออกลูกใหญ่ แล้ว ไป
เตวิเจจิจิค่อยเป็นงบแต่
อะไรนะแม่
รวยอ่ะลิจิเรียนยังงบ
โอ้ลูกใหญ่มาก
เออ
เออ ดูกล้วยสิ
กล้วยใหญ่จัง
ขนาดน้ำท่วมยังไม่ตายเลยอะ โดนน้ำท่วมอะ
แม่ หันมานี่
เนี่ย
แล้วเขาดูหน่อย
ไป ไป เดินไป บรรยากาศสวนนะยาย อาหันมาก่อน บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายด้วยอาเฟิร์น
บ๊าย
นี่ค่ะ
บาย